สวัสดีสมาชิก ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาอัปเดตนะครับ ดูมะละกอนะครับ ต้นนี้นะครับต้นไม่ใหญ่นะครับ เป็นมะละกอพันธุ์แขกดำนะครับ นี่ครับผลก็เริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปรียบเทียบดูระหว่างผลดอกสมบูรณ์เพศนะครับ กับดอกตัวเมียเนาะ นะครับ วันนี้มาอัปเดตแล้วกันนะครับ ว่าเห็นไหมครับ ชัดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มชัดแล้วนะครับ ว่าผลของดอกสมบูรณ์เพศเห็นไหมครับร่องเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะปอกง่ายใช่ไหมครับ แล้วกลางเนี่ยนะครับ ก็จะไม่กวงเนื้อเขาจะแน่นนะครับ นี่แหละครับที่เหตุผลที่ทำไมตลาดเขาต้องการมะละกอ นะครับ ต้นมะละกอที่นะครับ ผลที่เกิดจากดอกสมบูรณ์เพศก็คือต้นสมบูรณ์เพศนั่นเองนะครับนะไม่ได้เกิดจากต้นตัวเมีย ต้นตัวเมียลูกเขาจะกลมนะครับ อันนี้คือตลาดที่เขาต้องการและนิยมมากนะครับ แล้วจะได้ราคานะครับ ไม่ว่าจะดิบหรือสุกนะครับ เพราะว่าปอกง่ายเนื้อเยอะนะครับ กรอบอร่อยนะครับนะ ก็คือเป็นทรงแบบนี้นี่เองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ นี่เขาก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับนะครับเขาเริ่มใหญ่แล้วนะครับนะอันนี้จะเกิดจากดอกที่สมบูรณ์เพศนะครับ แล้วผลเขาจะยาวเห็นไหมครับร่องกลางเนี่ยยิ่งโตเขาจะไม่มีเขาจะกลมไปเลยและยาวนะครับ เนื้อแน่นและปอกง่ายอ้าวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผลที่นะครับ อันนี้เริ่มชัดเจนแล้วเห็นไหมครับ ผลเขาสวยยาวเห็นไหมครับ พอเวลาเขาเต็มที่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสุกหรือดิบนะ ดิบก็มีราคานะครับ สูงกว่าธรรมดานะครับ สูงกว่าดอกตัวเมียนะ ที่เกิดจากดอกตัวเมียนะ ถ้าสุกเนี่ยก็จะแพงนะครับ อร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลที่เกิดจากดอกตัวเมียกันนะครับ ผมยามเย็นครับ พามาชมนะครับ มีเวลา ก็พูดคุยกันนะครับพบปะสังสรรค์สมาชิกทุกท่านนะครับ ผมก็ทำสวนมะละกอไม่เยอะหรอกครับ ครับ ก็ ประมาณ50ต้นนะครับนะ นี่ครับ มาดูให้ชัดนะครับเห็นไหมครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นต้นตัวเมียเห็นไหมครับ ต้นตัวเมียเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับ ถ่ายเข้าไปในชัดเจนเลยไหมครับ เป็นร่องนะครับ เดี๋ยวพอเขาใหญ่ร่องเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมือนมีร่อง รอบผลเขานะครับ แต่ผลเขาก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ดูมือผมนะครับ เริ่มโตแล้วสมบูรณ์ดีนะครับ คือผมเนี่ยนะครับ ไม่ได้คัดเพศเอาไว้นะครับ ผมปลูกแบบว่า จะขึ้นเป็นต้นตัวผู้นะครับ สมบูรณ์เพศหรือตัวเมียผมก็เอาไว้หมดนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่อยากตัดทิ้งนะครับนะ เพราะบางถ้าสวนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดทิ้งนะครับ เขาจะปลูก หลุมหนึ่งเนี่ย 3-4 ต้นนะครับ เขาจะคัดเฉพาะต้นที่มีดอกสมบูรณ์เพศเอาไว้นะครับ ต้นที่มีดอกตัวเมียเช่นอย่างนี้เขาไม่เอาไว้นะครับ เขาต้องตัดทิ้ง ต้นตัวผู้เขาตัดทิ้งนะครับ เขาจะเอาดอกสมบูรณ์เพศอย่างเดียว สมบูรณ์เพศเนี่ยคือเราไม่ต้องต่อดอก ไม่ต้องรอแมลงนะครับ เขาสามารถติดผลได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ผลสวยนะครับ น้ำหนักดีอร่อย ราคาดีตลาดต้องการ อันนี้คือเหตุผลนะครับ ส่วนผมเนี่ยปลูกแบบ ใจจริงก็ตั้งใจเอาไว้ทานเองนั่นแหละครับนะ แต่ชอบเป็นคนชอบทานมะละกอสุกนะครับ ก็เลยปลูกไว้3สายพันธุ์นะครับ มีแขกดำนะครับฮอลแลนด์แล้วก็เลดเลดี้ต้นนี้เป็นแขกดำนะครับ แต่เป็นตัวเมียนะครับ กลมเห็นไหมครับบล็อกเลย ไม่ยาวเห็นไหมครับนี่ผลเขาเห็นไหมครับในที่ออกมาเนี่ยกลมๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ติดก็ดก นะครับ ต้นตัวเมียเนี่ยถ้าไม่มีแมลงมาต่อดอก ไม่ไปไต่ดอกตัวผู้แล้วมาเกาะเขาก็ไม่ติด เหี่ยวร่วง ผมก็ใช้วิธีการไปเอาดอกตัวผู้นะครับผมมีต้นตัวผู้อยู่ ผมก็ไปเอาเด็ดจากดอกตัวผู้มาแล้วก็มาจิ้มจิ้มดอกตัวเมียที่บาน นะครับเขาก็จะติดทุกลูกนะครับ ติดทุกลูก แต่ถ้าลูกไหนไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง นะครับขั้วโคนเขานะก้านโคนเขานะจะลีบแล้วก็ร่วงไปนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้กลางก็ไส้กลางเขาก็จะกวงหน่อย มีร่องปอกยากนิดหน่อย นะครับ ผลไม่ยาวกลมนะครับ ตลาดไม่ค่อยต้องการนะ แต่ถามว่าตำส้มตำได้นะครับ เรากินเองหรือขายร้านค้าแถวหมู่บ้านเราได้นะครับนะ แต่ราคาเนี่ยถ้าจะให้ดีจะต้องเป็น ผลที่เกิดจากดอกสมบูรณ์เพศ ที่ผมพาผู้ชมดูเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เป็นแขกดำเหมือนกันนะครับเห็นไหม นะครับ เป็นแขกดำนะครับ แต่เกิดจากดอกสมบูรณ์เพศ ลูกเขาจะยาวสวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะต่างกันนะครับ ก็วันนี้พาสมาชิกมาชมเล็กๆน้อยๆนะครับสวนผมก็มีไม่เยอะแล้วครับ ประมาณ 50 ต้นแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับนะ เป็นคนชอบทานมะละกอนะครับ แล้วก็มีนะครับพวกเขาก็ นะครับสั่งกันไว้นะครับมะละกอสุกนะครับ ของผมปลอดสาร 100%นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการดูแลนะครับ โคนต้นอย่างนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมโคน มือผมนะกำไม่มิดแล้วนะครับ ใหญ่นะครับล่ำบึกเลยนะครับ วิธีการรักษาของผมก็คลิปที่แล้วบอกไปแล้วใช้ปูนแดงกินกับหมากนะครับ เวลาแผลเป็นเชื้อราที่ต้นป้ายได้เลยนะครับ ผมรักษาแล้วหายนะครับ โคนนะครับขี้ควายนะครับ ผสมพวก ดินนะครับ กาบมะพร้าวอะไรก็ได้ เวลาดินเขายุบแล้วก็มาเติมแบบนี้ผมเติมไปไหมครับ ขี้ควายเนี่ยป่นๆนะครับ เราสามารถโรยรอบนอกได้เลยนะครับ ใบก้านไม่ต้องไปโรยอะไรเขาเลยนะครับ ไม่ต้องไปฉีดอะไรเขาเลยนะครับ ผมปล่อยเลยนะครับ ผมใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมจะใส่บัวใหญ่ 10 ลิตรนะครับ ก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 200 มิลลิลิตรนะครับ ฮอร์โมนนมสด 50 มิลลิลิตรนะครับ คนให้เข้ากันน้ำ 10 ลิตรนะครับ แล้วก็นำมาราดโคน 10 ลิตรเนี่ยผมราดได้ ประมาณสัก 20 ต้นนะครับ เพราะว่าเราจะราดไม่เยอะ เพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์ 200 มิลลิลิตรเนี่ยเข้มข้นนะครับ ฮอร์โมนนมสด 50 มิลลิลิตรนี่ถือว่าเข้มข้นแล้วนะครับ น้ำ 10 ลิตรนะครับ เราก็คนให้เข้ากันเลย เราก็ราดสักครึ่งลิตรหรือ 1 ลิตรก็แล้วแต่เรานะครับ ราดที่โคนนะครับเขาก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ไม่เป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราเนี่ยรักษาด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะครับ ของผมสวนนะครับสวนผมนี่ปลอดสาร 100%นะครับ ปลูกเน้นเอาไว้ทานเองนะครับ เหลือนะครับ หรือว่ามันเยอะแล้วค่อยแบ่งปันจำหน่ายไปนะครับผมนะ สวนก็อยู่ชัยนาทนะครับ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับนะ ตอนนี้ก็สูงประมาณ 170 เซนแล้วนะครับต้นนี้นะครับ คิดว่าคงไม่สูงเพราะว่าปลูกห่างกันแล้วก็โดนแดดเต็มๆทั้งเช้าและเย็นนะครับ มะละกอถ้าเราปลูกติดกันมากนะครับเขาจะสูงมากนะครับเขาจะยืดแข่งกันจะเก็บผลลำบากแล้วถ้าเวลาลมแรงเขาจะโค่นง่ายนะครับที่นี่ลมแรงผมก็กลัวเรื่องนี้ก็พยายามปลูกให้ห่างแต่ถ้าปลูกชิดก็ต้องแบบว่านะครับมีอะไรบังนะครับถ้าปลูกใกล้กันก็ต้องมีอะไรบังเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนมะละกอของผมหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นสวนมะละกอของผมหมดเลยนะครับเนี่ยตรงไปนะครับ ตรงนี้ก็มีมะกอกมาคั่นนะครับพื้นที่ว่างๆนะครับ ครับผมวันนี้ก็นะครับมี3สายพันธุ์นะครับของผมมีนะครับ แขกดำนะครับเรดเลดี้แล้วก็ฮอลแลนด์ต้นนี้ก็จริงๆออกมาเป็นดอกตัวผู้นะครับเนี่ยเป็นดอกตัวผู้ก่อนนะครับเห็นไหมแล้วเขามาติดดอกสมบูรณ์เพศทีหลังนะครับถ้าเราปลูกไปสักพักเราจะดูดอกเป็นนะครับบางคนบอกเอ้ยดอกตัวผู้ดอกอะไร ถ้าเราปลูกมาก็เราจะรู้เองนะครับว่าอันนี้ดอกตัวผู้อันนี้ดอกตัวเมียอันนี้ดอกสมบูรณ์เพศนะครับเนี่ยครับผมไม่ตัดทิ้งดอกต้นนี้ถ้าเห็นถ้าเป็นสวนอื่นเขาคงตัดทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันออกดอกตัวผู้มาก่อนเขาคิดว่าเป็นต้นตัวผู้ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมเนี่ยไม่ตัดผมก็รดน้ำบำรุงเขานี่ครับดอกกระเทย ดอกสมบูรณ์เพศเขาโผล่มานี่แล้วเห็นไหมครับ ครับก็เขาจะมีผลให้เราแล้วเนี่ยครับแล้วก็มีผลไปแล้วหนึ่งด้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับผมก็เนี่ยครับเดี๋ยวพาชมนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าดอกสมบูรณ์เพศดีต้องมุดนะครับเพราะว่าต้นเขาเริ่มใหญ่ เนี่ยครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาติดแล้วเห็นไหมครับนี่คือเกิดจากดอกสมบูรณ์เพศนะครับแต่ดอกล่างเขาเป็นตัวผู้เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วอันนี้เขาติดเป็นสมบูรณ์เพศนะครับผลยาวเห็นไหมครับนี่ชัดไหมเนี่ยครับเขาติดแล้วหนึ่งลูกแล้วก็ดอกเมื่อกี้ที่ผมชี้ก็กำลังจะติดอีก นะครับถ้าเราตัดทิ้งไปมันก็เหมือนกับ มันก็เสียเวลานะครับปล่อยไว้เผื่อเขาติดดอกสมบูรณ์เพศโผล่มาเราก็พอได้ทานนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะผมก็เก็บไว้ โคนต้นก็ประมาณนี้นะครับดูแลเหมือนกันนะครับนะก็ไม่ยาก ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามไม่ได้ถ้าตอบได้ผมตอบนะครับนะถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆผมก็ปลูกไว้เพื่อศึกษาทานเองเอาสุขภาพตัวเองแล้วก็เอาไว้แนะนำ นะครับเอาไว้บอกข้อมูลเพื่อให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับเผื่อจะมีประโยชน์นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ